อยู่ๆก็เป็นสงกรานต์ว้าว มันเป็นเค้ก
ว้าวเป็นเค้กค่ะ
แพร เค้กรสแพรแป้งแล้วก็บลูเบอร์รี่แล้วเป็นพาย
FC TV
สวัสดีค่ะทุกคนและเชียร์ซี
สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อแม่โบค่ะ
เราอยู่ในเกม Avatar World
ร้านขนมปังร้านนั้นเหรอคะ
ใช่
ได้ค่ะ
ไป อะไรจ้าเข้าไปเด
ยินดีต้อนรับสู่ร้านเค้กของพวกเราค่ะ
เออ
ว้าว พวกเรามาถึงร้านเค้กแล้วเหรอคะน้องเอฟซ
ใชี่
เอ๊ะร้านเค้กร้านนี้มันเป็นร้านที่เราสามารถที่จะ
ทับ
ทำเค้กเองได้เหรอคะ
ใช่
วันนี้ถ้างั้นเธอทำเค้กให้เพื่อนๆดูด้วยดีไหมคะ
ดี
แล้วแม่โบก็จะนั่งรอทานเค้กของเธอนะคะ
อ่ะ เธอไง
เธอตรงนี้จะมีส่วนของพนักงานที่เขาจะช่วยเราด้วยนะ
ใช่
เชิญลูกค้าทำเค้กได้ตามสบายเลยนะคะ
ค่ะ เรา ขั้นแรกใส่ แป้ง อ่ะแป้งเสร็จแล้วก็ใส่ ผลไม้ โอเค แล้วก็ ใส่ เป็นท็อปปี้เอาท็อปปี้ไหนดีอ่ะท็อปปี้อันนี้ละกัน อ่ะ เสร็จแล้วก็กด ปั่นอันนี้เป็นเครื่องปั่นอัตโนมัตินะเป็นลูกแมว <laughs> จืดปืน อู้แค่นี้ก็จะออกมาแล้วเราก็เลือก ใส่แม่พิมพ์อ่ะใช้สี่เหลี่ยมแทนอ่ะ นี่มันจะแค่นี้ก็จะได้แล้วก็เราเอาไปอบ
ว้าว สวยมากเลยนะคะ เค้กชิ้นนี้
นี่เอาไปอบอ่ะแป๊บ อ่ะอบเสร็จแล้ว
ว้าว หอมกรุ่นมากเลยค่ะ
ใช่เธอเขาบอกว่ามันมีอันนี้
มีอะไรคะ
เป็นที่ใส่เค้กไงนี่โอเค
มันสามารถเป็น
นี่
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่
นี่เป็นเค้กชิ้นแรกใช่ไหมคะ
ใช่เค้กเกียดับดอกไม้ไงใส่ซอส
ว้าว
สตรอเบอรี่ ใส่ซอสสตรอเบอรี่ด้วย แม่ค้าอร่อยไม่ใช่ใส่ผมตัวเองนะจ๊ะ อ่ะสิกิน อร่อย
ว้าว
ตะกี้
อร่อยมากค่ะ
เรา
ชิ้นต่อไปเลยนะคะ
ต้องวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แต่ทำอันถัดไป
เราจะใช้ส่วนผสมหลักคือแป้งใช่ไหมคะ
แป้ง แล้วก็ผลไม้อะไรดีจ๊ะ ผลไม้แพร เอ้ยอยู่ๆก็เป็นสงกัน
ว้าวอยู่ๆผสมกัน
ว้าว
คล้ายพายเลยนะคะ
มันเป็นเค้ก
ว้าวเป็นเค้กค่ะ
แพร เค้กรสแพรไม่ต้องอบเลยนะ
ดูน่ากินนะคะไม่ต้องอบเลยเหรอ
ไม่ต้องอบเลยอ่ะอร่อย ตอนจะไม่ได้มีเค้กรสแพรแบบนั้นอย่างเดียวนะอ่ะ ใส่ รวมนี่
ว้าวตัวแป้งนี่ลองรวมกับผลไม้ก็จะกลายเป็นแบบต่างๆใช่ไหม
ใช่เค้ก นี่เค้กสตรอเบอรี่แต่ บางอันล่ะมันไม่เข้ามันบางอันมันไม่ได้นะ
อ๋อบางผลไม้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันจะไม่เข้ากันแน่เลยนี่ เอาแป้งแล้วก็บลูเบอร์รี่จะเป็นพายบลูเบอร์รี
ว้าวเป็นพายบลูเบอร์รี่
่ อร่อย
โอ้อร่อยจริงด้วยนะคะ
เราชิม แล้วสตรอเบอรี่ยังอ่ะมีอันนี้เป็นแป้งที่เขามีแล้ว ใส่แป้ง ใส่ผลไม้กล้วยอาจจะใส่สองอย่างในการผลไม้ใส่มะเขือเทศด้วยเธอใส่ท็อปปิ้งเป็น
นะ
ลูกแมวแบบนี้ละกันอ่ะแล้วก็ปั่น นี่
ว้าว คล้ายๆเค้กผลไม้รวมเลยนะคะ
นั่นแหละนี่ใส่ลูกวงกลมเหมือนแล้ว
ว้า ว
เอาเป็นลูกเอาลองเป็นลูก กระต่ายใส่ลูกกระต่าย เราใส่ลูกกระต่าย สวยที่สุด
ว้าวแล้วเราต้องอบไหมคะ
เปิดเตาก่อนผมไม่โบมันบากอะถอเรื่องไม่โบไปตรงอื่นก่อน อ่ะปิด ขอบคุณเลย
หอมกรุ่นเลยค่ะ
ร้อยอ่ะอบเสร็จ
เป็นเค้กผลไม้รวมเหมาะกับเมนูวาเลนไทน์มากเลยนะคะ
วันสุดท้ายเขากิน เค้กและผลไม้กันเหรอ <laughs> นี่ สวยมากเลยอ่ะรับรองอร่อยแน่นอน รับรองชิมเธอชิมก่อนเลยอร่อย เราทำเป็น เค้กอันนี้ดีกว่านี่อ่ะใส่แป้งใส่แครอท ใส่ มัดเมโล ปั่น นี่เค้ก แครอทใส่แม่พิมพ์ลูกเอาสิจะใส่แม่แต่มันไปโดนผีเสื้อเอา ใส่ลูกผีเสื้อก็ได้นี่ถูเสื้อ
ว้าวเป็นผีเสื้อเหรอคะ
เราไปอบ อุ้ยเป็นลูกส่งแล้วลองอบเสร็จเวลาเราอ่ะอบเค้กใช่ไหมมันจะ ฟูออกจะ มันจะเป็นลูกเป็นร่าง
ว้าวเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมคะ
ใช่มันจะฟูเป็นลูกเป็นร่าง
ดูน่ากินมากเลยค่ะ
ใส่เป็นลูกแมวหรือลูกหมาเนี่ยหมาใส่ลูกหมาลงไปนี่
ว้าว เป็นเค้กรูปสัตว์น่ารักดีนะคะ
ใช่ แต่โต๊ะนี้มันเต็มแล้วอะ
ว้าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เป็นไงคะ
อย่าลืม
กดไลค์ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย